สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กวางมาหาพ่อเสก โลโซ หลังออกจากบ้านไปเกือบเดือน โพสต์ IG มือเล็กกับมือใหญ่ กวางกรกวีลูกสาวเสก โลโซโพสต์ภาพมาหาพ่อ หลังออกจากบ้านไปเกือบเดือน อวดโมเมนต์อบอุ่นพ่อลูก มือเล็กกับมือใหญ่ จากเรื่องราวปัญหาครอบครัวศุขพิมายที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะจบลงอย่างไร แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของกานต์ วิภากร คนเป็นแม่จะเริ่มอ่อนลง หลังมีโพสต์ข้อความร่ายยาวสำนึกผิด พร้อมกับขอโอกาสไถ่โทษและเยียวยาหัวใจลูกๆ พร้อมกับเผยภาพของขวัญที่เตรียมไว้ให้ มีทั้งโน้ตบุ๊กสเปคแรง ราคาเหยียบแสน โทรศัพท์ บัตรเครดิต ช็อกโกแลต ครีมบำรุงผิวต่างๆ รวมถึงยาหม่องอโรมาเทอราพีหวังว่าจะช่วยให้ลูกๆได้ผ่อนคลายจากความเครียด และล่าสุดวันที่ 18 มกราคม 2565 ก็ทำเอาหลายคนแอบใจชื้น เมื่อได้เห็นสัญญาณดีๆจากกวางกรกวีลูกสาวคนกลางของบ้าน ซึ่งได้ออกไปจากบ้านพร้อมกับพี่ชายเสือ เสฏกานต์ เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยกวางได้ออกมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมของตนเอง เป็นภาพมือของพ่อเสก โลโซและกวางถ่ายรูปคู่กัน พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบว่า มาหาพ่อมือเล็กกับมือใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thebangkokinsight อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ